สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแฟนพันธุ์แท้โพลีกอนครับ นะครับผมนะฮะก็นี้นะครับผมก็นะครับเป็นการแข่งขันแฟนพันธุ์แท้โพลีกอนแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมฮะเป็นการแข่งขันเพื่อชิงชัยหาสุดยอดแฟนพันธุ์แท้โพลีกอนเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับผมที่จะได้ของรางวัลสุดพิเศษจากทางอ่าโพลีกอนไปก็คือนะฮะเซต summer set ครบเซตนะครับผมทั้งแผ่นใสทั้งเข็มกลัดแล้วก็เอ่อ ปลอกหมอนนะครับผมนะฮะแล้วก็ใบประกาศนียบัตรจากอ่าโพลีกอนนะครับผมนะในฐานะแชมป์นะครับเป็นมูลค่า หนึ่งพันสี่สิบ บาทครับผมนะฮะแล้วก็อันที่สองครับก็จะเป็น อืม แผ่นไอ้เป็นปลอกหมอนครับผมขออภัยครับปลอกหมอนแล้วก็นะครับใบประกาศนียบัตรนะครับที่สองนะครับแล้วก็อันที่สามครับผมก็จะเป็น ใบแผ่นใสครับผมนะฮะ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมกับประกาศนียบัตรแล้วก็อันดับอื่นก็จะได้แค่ประกาศนียบัตรนะครับผมนะฮะเราต้องขอบคุณทางบริษัทโพลีกอนนะครับผมนะฮะที่ทำให้เรามาอยู่ถึงมาดูรวมกันฮะถึงอยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทางโพลีกอนด้วยนะครับ นะฮะตอนนี้เราก็ผ่านมาครึ่งทางของการแข่งขันแล้วนะครับผมนะตอนนี้นะครับดุเดือดเลือดพล่านมากเลยนะครับผมจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ
ความเดิมตอนที่แล้ว คุณโชริ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ลูเซเน่เป็นอันดับที่ หนึ่ง ด้วยคะแนน เจ็ดสิบสี่ คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ สอง อย่างคุณเฟกอิมพอสเตอร์ที่ได้คะแนน สี่สิบเอ็ด คะแนน มาดูกันสิว่าคุณจาง สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ลูเซียจะได้ทั้งหมดกี่คะแนน เชิญรับชมได้เลยครับ นายจาง สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ลูเซีย จากสถานการณ์โควิดทำให้เขาว่างจึงได้ไล่ YouTube ดูจนมาพบกับลูเซีย ถึงแม้ตอนแรกๆเขาอาจจะดูมึนๆงงๆ แต่พอเอาจริงก็สามารถเป็นแชมป์ชิงที่นั่งสุดท้ายในรอบแห่งปีได้ จนชาวอโพสเทียโหวตให้เป็นเต็งหนึ่งที่คนอื่นๆจะประมาทเขาไม่ได้เลย ด้วยชื่อเสียงโบสถ์บูรพาไร้พ่าย จึงอยากให้ทุกคนฝากโอน เอ้ย ฝากเชียร์นายจางผู้ไม่จางคนนี้ด้วยนะครับ
นะครับผมตอนนี้นะครับคุณจางกับผมนะครับผมเพื่อการแข่งขันนะฮะเป็นคนที่สามนะครับผมคุณจางเป็นไงบ้างผมดูคนอื่นแข่งมา
ก็กดดันจังอะ <laughs>
<laughs> ก็คุณเป็นเต็งหนึ่งด้วยแหละคนเชียร์เยอะมากเลยคุณจางอ่ะนะโอเคนะฮะนะครับก็เริ่มเลยครับก็คือเกมสามวินาทีนะครับผมนะฮะพร้อมนะครับผมนะฮะสิบข้อแรกก็จะเป็นเพลงนะครับผมสิบข้อต่อไปสิบเอ็ดถึงยี่สิบก็จะเป็นคอนเทนต์นะครับผมแล้วก็ห้าข้อสุดท้ายก็จะเป็นบุคคลนะครับผมนะฮะแต่ว่าต้องผ่านไปทีละข้อทีละข้อครับตั้งสติให้ดีๆครับคุณจางนะครับพร้อมไหมครับ
ครับ
นะฮะโอเคครับผมนะฮะเริ่มเลยนะครับภาพแรกนะครับผมคะแนนที่หนึ่งไปครับ
เลขสองครับ
ถูกต้องครับอ่าสวัสดีซองนะครับถูกต้องครับนะฮะมานิ่งๆครับคนนี้นะฮะโอเคครับเพลงที่สองครับไปครับ
ไทยครับ
ถูกต้องครับ
ไซ
โอเคครับนะฮะปุ๊บตอบปุ๊บส่งปุ๊บตอบปั๊บนี่สุดยอดเลยครับเออนะฮะโอเคครับต่อไปครับผมคะแนนที่สามครับเอานะครับไปครับ
เราอายูครับ
ถูกต้องครับ Hello how are you นะฮะโอเคครับต่อไปครับผมข้อที่สี่ครับไปครับ
ซินเดอเรลล่าครับ
ถูกต้องครับอ่านะฮะนะครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับตั้งสติให้ดีๆครับต่อไปครับข้อที่ห้าครับไปครับ
น้ำแข็งครับ
ถูกต้องครับอ่าเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะไปเรื่อยๆนะครับต่อไปครับผมข้อที่หกครับเอานะครับไปครับ
อิงครับ
ถูกต้องครับอ่าโอ้โหนะฮะตอนนี้ไม่พลาดเลยนะครับผมถามปุ๊บตอบปั๊บเลยนะฮะบอกว่ามาเล่นๆนะฮะแต่ว่าได้เต็งหนึ่งนะฮะดูซิว่าจะเต็งตามเต็งหนึ่งตามที่พวกเขาคาดไว้หรือไม่นะฮะโอเคครับต่อไปครับผมเพลงที่เจ็ดครับไปครับ
เลมอนครับ
ถูกต้องครับอ่าเอาละฮะเจ็ดคะแนนนะครับโอ้โหนะฮะไม่พลาดเลยครับตอนนี้นะครับนะครับต่อไปครับผมคะแนนที่แปดครับไปครับ
ยากิอาราบิครับ
ถูกต้องครับอ้าวเอาละครับ ตอนนี้ครับผมนะครับยังไม่พลาดเลยครับนะฮะต่อไปครับผมข้อที่เก้าครับ ไปครับ
เอ่อข้ามครับ
ข้ามครับโอเคครับ รู้ไหมครับอันนี้
เอ่อ คุณจะจำไม่ได้
อันนี้เป็นเพลงที่ collab ไป collab กับ Scarlet Band นะฮะ
อ๋อแมกเนต
ถูกต้องครับ Magnet ครับโอ้โหนะฮะไม่เป็นไรครับผมข้ามไปแล้วครับหนึ่งข้อไม่เป็นไรครับนะฮะโอเคครับผมต่อไปครับข้อที่สิบครับพร้อมไหมครับ ครับพร้อมนะครับ
ครับ
ไปครับ
เซนไทโนเอ้ยเซนไทเซซึเมะครับ
ถูกต้องครับโอเคนะฮะตอนนี้นะฮะ คุณจานะครับข้ามไปได้ข้อเดียวเท่านั้นนะครับผมนะฮะได้ไปแล้วครับผมเก้าคะแนนนะฮะโอเคครับถือว่าเริ่มต้นได้ดีครับคุณคุณจางครับอ่าไปกันครับดูพอพอใจไหมครับพอใจไหม อ่า
กดดันสุด
บอกแล้วครับเกมเรามันเดียวภาพมันง่ายครับอย่ากดมันกดดันครับนะฮะโอเคครับผมนะฮะต่อไปครับเซตที่สองครับผมสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับคอนเทนต์ของลูเซียนะฮะมีชื่อว่าอะไรนะครับผมนะฮะพร้อมนะครับนะครับ
<chuckles>
ข้อที่สิบเอ็ดครับ ไลฟ์เกมที่สองที่ลูเซียเล่นหลัง วอร์เมด ดอท ไอ โอ
ข้ามครับ
โอเคครับข้ามครับ อืมพออันนี้รู้ไหมครับรู้ไหมครับ
อ่า นึกไม่ทันครับมันกดดันเกินมันรีบด้วยตอนนี้
โอเคครับไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็น Genshin Impact ครับโอเคครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเอ่อคุณคุณจางนี่อ่าหายใจเข้าหายใจออกนิดนึงครับกลัวอันนี้ตื่นเต้นมากเกินไปต้องจะมาดูดีครับนะฮะ นะฮะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับนะฮะโอเคครับต่อไปครับผมข้อที่สิบสองครับ ไลฟ์เกมแรกหลังไลฟ์ remodel
ข้ามครับ
ข้ามครับโอเคครับข้ามนะครับอันนี้รู้ไหมครับ
เอ่อไม่ชัวร์ครับ
อ๋อครับเป็น Resident Evil Village ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ นะฮะโอเคครับผมนะฮะต่อไปครับข้อที่สิบสามครับ ไลฟ์แต่งนิทานชานม original ครับ
ข้ามครับ
ข้ามครับโอเคครับต่อไปครับอ่าเป็น รู้ไหมครับอันนี้
น่าจะแวะดื่มชาหรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับเป็นแวะดื่มชาครับโอ้โหน่าเสียดายมากเลยครับอันนี้ นะฮะ ไปครับผมนะฮะต่อไปครับข้อที่สิบสี่ครับ เกมยิงไข่ระเบิดที่ลูเซียเล่นในแวะดื่มชาครั้งที่เจ็ดครับ
ครับ
เดี๋ยว ข้ามไหมครับ
เก็บไม่ทัน
ข้ามไหมครับ
ครับข้ามครับ
อ๋อโอเคโอเคครับเมื่อกี้ไม่แน่ใจเมื่อกี้เสียงไม่ค่อยชัดแต่นะเมื่อกี้น่าจะพูดว่าข้ามแล้วเนาะโอเคนะฮะโอเคครับเป็น อันนี้รู้ไหมครับเกมยิงไข่
อ่าจำจำได้แต่นึกชื่อไม่ออกครับ
อ๋อไดนาไมต์ครับไดนาไมต์นะฮะตอนนี้โอ้หลังจากนะฮะอันนี้คือข้ามรัวๆเลยนะครับตอนนี้ข้ามไปแล้วห้าข้อครับมีทั้งหมดเก้าคะแนนครับนะฮะตั้งสติดีๆครับตั้งสติดีๆครับนะฮะต่อไปครับต่อไปครับข้อที่สิบห้าครับ คลิปสั้นทุกวันจันทร์เจ็ดโมงเช้าครับ
ของรักประจันครับ
ถูกต้องครับอ่าโอเคครับกลับมาแล้วนะฮะกลับมาแล้วครับกลับเข้าสู่เกมครับ ต่อไปครับผมนะฮะต่อไปครับผมข้อที่สิบ หก นะฮะ เกมที่ลูเซียเล่นก่อนที่จะไปพักร้อนครับ
ข้ามครับ
โอเคครับข้ามครับนะฮะ เกมอันนี้พออันนี้รู้ไหมครับอันนี้
ผมจำไม่ได้ว่าเกมก่อนนี้เกมอะไรแต่ก่อนที่ที่มีแผนว่าจะเล่นคือเกมไอ้ Hell Unleashed นะครับ
อืมแต่นี้อันนี้นะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นเกมที่
ผมเลยไม่ชัวร์ว่าอันไหน
อ่าเกมที่ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นลงไลฟ์แต่ว่าที่ถ้าเป็นก่อนหน้านั้นจริงๆก็คือเป็น Super Buddy Man ครับ
อ๋อ
ครับผมนะฮะโอเคครับผมไม่เป็นไรครับยังดีกว่าตอบผิดครับนะฮะตอนนี้คุณไดจางครับมีทั้งหมดสิบคะแนนนะครับผมนะฮะเหลืออีก เก้าข้อนะฮะที่ให้เก็บคะแนนนะครับผมนะฮะสู้ๆนะครับต่อไปครับผมข้อที่สิบเจ็ดครับ เกมคู่หูหุ่นยนต์ที่ลูเซียเล่นกับเน่
ข้ามครับ
ข้ามครับโอเคครับ
ข้ามทุกข้อเลย
โอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอันนี้รู้ไหมครับ เกมหุ่นยนต์นะฮะคู่หุ่นยนต์นะฮะ
จำไม่ได้เลยครับ
อ๋อไบเป็ดครับไบเป็ด ไบเป็ดนะฮะที่เป็นหุ่นยนต์สองตัวฮะ นะฮะ โอเคครับต่อไปครับผมข้อที่สิบแปดครับ ไลฟ์เกมแนวความรักโรแมนติกจีบรุ่นพี่หัวล้าน
Yandere Simulator ครับ
ถูกต้องครับอ่าโอเคครับผมนะฮะ ถือว่ากลับมาอีกครั้งนะฮะเป็นสิบเอ็ดนะครับ โอเคครับต่อไปครับผมนะฮะข้อที่สิบเก้าครับ นะฮะ ไลฟ์เกมที่ปกคลิปเป็นภาพเรือดำน้ำครับ
ครับ
เดี๋ยวครับ
ข้ามข้ามครับ
โอเคครับ
ข้าม
โอเคครับข้ามนะฮะอันนี้รู้ไหมครับอันนี้
โอ้จำไม่ได้แล้วนึกไม่ออก
อ๋ออันนี้เป็น Resident Evil หกนะฮะแหมน่าเสียดายมากเลยครับนะฮะต่อไปครับผมข้อยี่สิบครับจะจบขอคนไทยนิดขอขอสักข้ออีกสักข้อหนึ่งนะนะโอเค
อี
นะฮะ ไปครับผมข้อที่ยี่สิบครับ ไลฟ์เกมที่ขึ้นชื่อว่าทำให้ลูเซียหัวร้อนมากที่สุด
เอ็นครับ
เดี๋ยวครับ
เอ่อมิสเตอร์เปรซิเดนครับ
ถูกต้องครับอ่า นะคะโอเคครับตอนนี้นะฮะคุณจานะครับตอนนี้ข้ามโอ้ก็ตอบถูกแค่ สามข้อนะครับผมนะฮะในในสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะฮะก็ตอนนี้รวมของเก่านะครับตอนนี้เป็นสิบสองคะแนนครับโอเคครับยังโอเคอยู่นะครับตามสถานการณ์ตอนนี้เหลืออีกห้าข้อสุดท้ายนะครับผมนะฮะแต่จริงว่าคุณจาจะเป็นคนแรกที่เล่นโจทย์ครบหรือไม่นะฮะยี่สิบห้าข้อของเรานะครับ นะครับโอเคครับต่อไปครับผมนะฮะข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะยี่สิบถึงยี่สิบห้าก็จะเป็นเกี่ยวกับ คุณสมบัติของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับลูเซียเนาะว่าเป็นชื่อว่าอะไรนะครับโอเคครับข้อที่ยี่สิบเอ็ดครับพร้อมนะฮะ
ครับผม
พร้อมนะครับโอเคครับ แขกรับเชิญนอกค่ายในไลฟ์ Minecraft ครั้งที่สามครับ
ข้ามครับ
ครับโอเคครับ ใครครับอันนี้นอกค่ายที่มา collab ใน Minecraft ที่
เอ่อถ้าให้เดาน่าจะมายะหรือเปล่าครับมายะอุบรุ
ถูก ถูกต้องครับ โอ้โฮ
หมาย
มายาครับผม มายะ โอโบโระครับ
ผมไม่ชัวร์ว่าเป็นรอบที่เท่าไหร่อะ
อือฮึ ครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ยังทำได้ดีครับ นะครับ ดีกว่าไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์ก็ข้ามก็ดีกว่าเนาะครับ โอเคครับ ต่อไปครับผม ข้อที่ ยี่สิบสอง ครับ VTuber ผู้มาแชร์ประสบการณ์หัวร้อน
ครับแอมแอม
ถูกต้องครับ แหม่ม ๆ ครับ อา นะครับ ยังตามเกมอยู่นะครับตอนนี้ นะครับ แหม่ม ๆ ครับ ถูกต้องครับ ต่อไปครับผมนะครับ ข้อที่ ยี่สิบสาม ครับ อา สมาชิก Polygon ที่ไม่ได้ปรากฏตัวใน Live Countdown ครับ
ลูเซเน่ครับ
ถูกต้องครับ อา นะครับผม นะครับ ต ดีครับ ดีครับ ตอนนะครับ ต่อไปครับผม ข้อที่ ยี่สิบสี่ ครับ โอ้ ใกล้แล้วครับ สอง ข้อนะครับ อีก สอง ข้อครับ นะครับ ข้อที่ ยี่สิบสี่ ครับ สมาชิก Hololive Council ที่ลูเซียวาดเป็นคนที่ สอง ครับ
โรนี่ครับ
ถูกต้องครับ โอเคครับ Clooney นะครับ ถูกต้องครับ ต่อไปครับผม ข้อสุดท้ายแล้วไม่ต้องข้ามเลยนะครับ อา ครับ คุณจางพร้อมไหมครับ?
ครับผม
อา ข้อที่ ยี่สิบห้า นะครับ โอ้ บอกเลยว่ายาก มาก เนาะ เนาะ เออ ไม่รู้เหมือน กัน <chuckles> โอเคครับผมนะครับ ข้อที่ ยี่สิบห้า ครับ ฟังให้ดีครับ แขกรับเชิญคนล่าสุดในรายการซุบซิบหลังโบสถ์ครับ
ช่าครับ
ถูกต้องครับ โอ้โฮ นะครับ ครับ นะครับ สุดยอดนะครับ คุณจางนะครับ บอกว่ามาเล่น ๆ นะครับ ไม่ธรรมดาครับสำหรับอันนี้นะครับผม นะครับ
หายใจไม่ทันแล้ว
หายใจไม่ทันแล้ว เอาพักหายใจก่อน หายใจก่อน โอเคครับผมนะครับ ทำให้ตอนนี้นะครับผมนะครับ เอ่อ คุณจางได้ไปทั้งหมดนะครับ ยี่สิบห้า ข้อนะครับ ข้ามไปทั้งหมด เก้า ข้อนะครับผมนะครับ เป็นทั้งหมด สิบหก คะแนนนะครับผมนะครับ สิบหก คะแนนครับ ข้ามไป เก้า นะครับผมนะครับ ก็ สิบ ข้อแรกก็ข้ามไป หนึ่ง เนาะ แล้วก็ สิบ อ่า สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ก็ข้ามไป เอ่อ เจ็ด นะครับ แล้วก็ อ่า อ่า หมด ห้า ข้อสุดท้ายก็ข้ามไป หนึ่ง นะครับ รวม นะครับ เป็น เก้า นะครับผม เก้า ข้อนะครับ เป็น สิบหก คะแนน เป็นไงครับผม คุณจางพอใจไหมครับ พอใจไหม?
อ่าพอใจแล้วพอใจแล้วฮะ
อา พอใจ เอาเลิก เลิก เอาหยอก หลอก ล้อเล่น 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 เล่น ล้อเล่น <chuckles>
<laughs>
โอเคครับผม ถือว่าอาจารย์ได้ สิบหก คะแนนนี่มากกว่าคุณชุ มากกว่าคุณโชริกับคุณเฟกอะนะ อา เออ อาจจะเป็นไปได้นะเต็งหนึ่งไง เฮ้ย
โอ้ยอวยกันยับเลย
ไปอวยอะไรก็
ไม่พักเลย
อา อา อวยมากก็นี่ นี่ได้ สิบหก คะแนน ไม่อวยได้ไงล่ะ โอ้โฮ นะฮะ โอเคครับผมนะฮะ ถือว่าพอใจระดับหนึ่งเนาะคุณจาง โอเคครับผมนะฮะ ต่อไปครับผมมา ถามตอบครับนะฮะ ต่อนะครับ ตอนนี้นะครับ คราวที่แล้วนะครับ คุณจางได้ไปเริ่มสิบหกคะแนนนะครับ ถือว่าสูงมากนะครับ ในสำหรับสามปีที่ผ่านมานะครับ เราลองดูว่าใครจะมีทำมากกว่านี้หรือไม่ แต่ว่าหมวดนี้นะครับ คุณจางครับถามตอบนะฮะ ก็ถือว่าทุกคนยังได้หมวดนี้อยู่นะฮะผมนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณโชริกับคุณเฟกนะฮะ คุณจาจะเอาสักกี่คะแนนนะครับวันนี้ เอายี่สิบห้าคะแนนเต็มไหมฮะ
อีเกินไปคุณคุณจะบ้าเลย
อ๋อ ตอนเราอ๋อ เดี๋ยวเราดูคำถามก่อนนะ ฟังคำถามก่อนดีกว่าเนาะ โอเคครับคุณจาครับ
อ่าครับผม
พร้อมนะครับ ฟังครับ อ่า เรานี่ของคุณลูเซียนี่เราก็ย้อนไปไกลเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นี่ก็ใกล้วันเกิดลูเซียใช่ไหม ก็ ก็จะถามเกี่ยวกับตัว live debut ของลูเซียนี่แหละ อ่า live debut ของลูเซียนะครับ ก็ในวันนั้นก็จะมี อ่า อธิบายตัวโปรไฟล์ของลูเซียเนาะ แล้วก็จะมี อ่า ความพิเศษก็คือที่สาวๆเนี่ยมาอวยพรวันเกิดย้อนหลังนะครับ ใช่ไหมครับ เพราะว่า live debut น่าจะจิตคือวันที่ยี่สิบนะฮะ ยี่สิบตุลานะครับ แล้วก็วันเกิดที่สิบสี่ สิบสองตุลานะครับผมนะฮะ ก็นอกจากที่จะมีอันนั้นแล้วใช่ไหมครับ มีที่สาวๆไปอวยพรนะฮะ ก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งนะฮะ ที่น่าสนใจก็คือ แผนผังแสดงความสัมพันธ์ของสาวๆโพลีกอน อ่า คุณจางดูได้ดูไหมครับ อันนั้น ได้ดูไหมครับ
นี่เดบิวต์แรกผมมาไม่ทันแฮะแต่ผมก็
อ๋อ แต่แต่ย้อนดู
มีย้อนไปดูนิดหน่อย
โอเคครับผมนะฮะ
<chuckles>
โดยแผนผังแสดงความสัมพันธ์ของสาวๆโพลีกอนนี้นะฮะ จะมีลูกศรนะครับ ชี้กันไปมานะครับ แล้วก็มีข้อความอยู่บนลูกศรนั้นด้วยนะฮะ นะครับ เป็นแบบบอกแสดงความสัมพันธ์ของแต่ละคนนะครับ และ แล้วก็อีกครั้งนะฮะ แผนผังนั้นนะฮะ ยังมีชื่อด้วยนะครับผมนะฮะ ยังมีชื่อแผนผังนั้นด้วย คำถามนะครับ ถามว่า แผนผังแสดงความสัมพันธ์ของสาวๆโพลีกอนใน live debut ของลูเซีย มีชื่อว่าอะไร และข้อความที่อยู่บนลูกศรของลูเซีย ที่ชี้ไปที่ปู้ เขียนไว้ว่าอะไรครับ
โอ้โหงานหยาบจะจัดเปิดช้อยครับ
อะ <laughs> ไม่คิดเลยเหรอครับ ไม่คิดอะไรเลยเหรอฮะ
เปิดช้อยครับ
อ่ะ <chuckles> โอเคครับผมนะฮะ โอเคครับ เปิด choice ครับ เปิด เปิด โอเค ได้เลย เปิดครับ คุณอยากได้ครับ ผมเราก็จัดให้นะครับ ไม่ต้องคิดให้เสียเวลาครับ สำหรับคุณจาของเรา นะฮะ โอเคครับ เปิด choice ครับ ได้ครับ choice ไปแล้วครับ นะฮะ ตอนนี้นะครับ อ่า ไล่ไปทีละ choice นะฮะ อันที่หนึ่งครับ ชื่อว่า Polygon Ship อ่า ก็เป็น relationship ไง อ่า relationship ก็ย่อเป็น ship นะครับ อ่า ลูเซียเขียนถึงพูดว่า คอไหมคะ อ่า อันที่สองครับ ชื่อแผนผัง Polygon Ship นะครับ นอนเยอะๆนะคะ อ่า บอกอย่างนี้ บอกอย่างนี้ ปูนอนตีสองทุกวันเนาะ โอเค <chuckles> ต่อไปครับผม ข้อที่สามครับ Polygon Ship เหมือนกันนะฮะ เรียกว่าเขียนปูว่าคุณลาพิเน่ อ่า แต่ครับข้อที่สี่ครับ เป็น อ่า เปลี่ยนมากแล้วครับ เป็น Polygon Bento นะครับผมฮะ เป็นพรุ่งนี้มีนัดกันนะคะ อ่า ต่อไปครับผมนะฮะ ข้อที่ห้าครับ Polygon Bento นะครับ เป็นคุณลาปูครับ นะฮะ นี่ครับ
อี เหมือนผมจะรู้นะ
อืมอ่าโอ้ยมีรู้ด้วยนะฮะ
อ้าว ผมจำได้ว่าชื่ออ่าความสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่ชิปฮะว่าจะเหลือสองข้อ
อืม ครับ
ส่วน การที่นูเนียจะชี้แล้วไปพูดถึงปู้ก็ไม่น่าจะใช่เพราะงั้นตอบข้อสี่ครับ
อ่าสรุปว่าคุณจาจะตอบใช่ไหมครับ
ตอบ ตอบเลยครับ
โอเคครับผมนะฮะคุณจะตอบนะครับผมนะอ่าโอเคครับสรุป นะคะขอทวนคำถามนิดหนึ่งว่าว่าเป็นนะครับแผนผังแสดงความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ของสาวๆในโพลีกอนนะฮะแต่ละเดบิวต์ของลูเซียนะครับมีชื่อว่าอะไร และข้อความที่อยู่บนลูเซียลูกศรของลูเซียที่ชี้ไปที่ปู้เขียนไว้ว่าอะไรตอบครับ
อ่า โพลีกอนเบนโตะแล้วก็พรุ่งนี้มีนัดกันนะคะ
อ่าโอเคครับผมนะตอบมาแล้วเรียบร้อยตอบถูกยี่สิบคะแนนนะฮะตอบผิดศูนย์นะฮะโอเคครับผมนะฮะ เดี๋ยวซิว่าสิ่งที่ชาวโพเตียเทียว่าเป็นเต็งหนึ่งจะจะจะไว้หรือไม่ คำตอบนะครับ ตอบนะครับ คำตอบนะครับ ที่ ที่ที่ ถูกต้องนะครับอ่าเยี่ยมยอดครับสำหรับคุณจางครับโอ้โห นะฮะถือว่าวิเคราะห์ได้มาอย่าง ถูกทางครับผมนะโหนะฮะคนนี้ถือว่าสุดยอดนะครับนะฮะสำหรับคุณจางนะฮะ เดี๋ยวถือว่าถือว่ายังมีความจำในตัวเบนโตะได้อย่างดีนะฮะเบนโตะนะฮะถูกต้องครับผมพอพอลิกอนเบนโตะนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้มีนัดกันนะคะนะครับผมนะฮะโอเคครับผมทำให้นะฮะคุณจานะครับได้ไปแล้วทั้งหมดยี่สิบคะแนนนะครับผมนะฮะรวมกับหมวดแรกนะครับสามวิสิบหกก็เป็นสามสิบหกคะแนนนะครับตอนนี้นะฮะโอเคครับตบมือให้คุณจางด้วยนะครับ
และนี่แหละครับ ก็คือแผนผังของโพลีกอนเบนโตะที่ปรากฏอยู่ในไลฟ์เดบิวต์ของลูเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบ ซึ่งแผนผังนี้จะแสดงความสัมพันธ์ทั้งหมด ห้า รูปแบบก็คือ เส้นสีแดงแสดงความรัก เส้นสีชมพูแสดงถึงความเอ็นดู เส้นสีน้ำเงินแสดงถึงความเคารพ เส้นสีเขียวแสดงถึงความสนิท และสีเหลืองแสดงถึงความเป็นพี่น้อง โดยประโยคที่อยู่บนลูกศรที่ลูเซียชี้หาปุ้มนั่นก็คือ พรุ่งนี้มีนัดกันนะคะ นั่นเอง ซึ่งถ้าเราสังเกตแผนผังนี้ให้ดี เส้นที่ลูเซียลากไปหาสาวๆ ล้วนเป็นสีแดงทั้งหมด ซึ่งแสดงถึงความรักของลูเซียที่มีต่อสาวๆ นั่นเอง แหม น่ารักจริงๆเลยนะครับ พระแม่คนนี้